สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีรยา สังข์ทอง เลขที่ ยี่สิบ คธหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการขายสินค้าบนอินเทอร์เน็ต การขายสินค้าบนอินเทอร์เน็ต เกิดขึ้นศตวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เริ่มจากการโอนเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างหน่วยงาน และในช่วงเริ่มต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทใหญ่ๆเท่านั้น บริษัทเล็กจะมีไม่มากนัก ต่อมาได้มีการแลกเปลี่ยนอิเล็กทรอนิกส์ได้แพร่หลายมากขึ้น ประกอบด้วยคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้มีการขยายเพิ่มอย่างรวดเร็ว พร้อมกับการพัฒนาอินเทอร์เน็ต และเว็บ ทำให้หน่วยงานบุคคลต่างๆในพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น ในปัจจุบันพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้ครอบคลุมธุรกรรมหลายประเภท เช่น การโฆษณา การซื้อการขาย การซื้อหุ้น การชำระเงิน การหางาน การประมูล และการให้บริการเป็นต้นของอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์หมายถึงคือการดำเนินธุรกิจโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ไม่จำกัดรูปแบบของการทำธุรกรรมเกี่ยวกับกิจกรรมเชิงพาณิชย์ ทั้งในระดับองค์กรและเอกชนทั่วไป โดยอาศัยเทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสาร ติดต่อสื่อสารกัน เช่น ประมวลผลและการส่งข้อมูลผ่านระบบดิจิทัล ซึ่งรวมทั้งข้อความ ภาพ เสียง หรือการนำเทคโนโลยีมาเป็นมาเป็นปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมทำธุรกิจคอมเมิร์ซ มีการแบ่งประเภทของ e-commerce กันหลายหลายแบบ เช่น e-commerce ห้า ประเภท e-commerce สาม ประเภท e-commerce หก ประเภท e-commerce สอง ประเภท ซึ่งมี e-commerce ที่แตกต่างกันไปค่ะ การทางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ มีขั้นตอนที่สำคัญ ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การค้นหาข้อมูล สอง การสั่งซื้อสินค้า สาม การชำระเงิน สี่ การส่งมอบสินค้า ห้า การให้บริการหลังการขาย ประโยชน์ของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มีอยู่ สาม ประเด็นคือ ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายบุคลากรบางส่วน ลดขั้นตอนการประกอบธุรกิจ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดต่อแบบเดิมๆ ไม่มีข้อจำกัดด้านสถานที่ สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วโลก ไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา สามารถทำการค้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันผ่านระบบอัตโนมัติ นางสาวพีรยา สังข์ทอง ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ